ได้เวลาเฉิดฉาย
ขออะไร ขออะไรพี่ชาย
พี่บอสเจ๊สายแล้ววะ
เนี่ยสไน
สไนสไน
โอ้
เนี่ยสไนเนี่ยสไน
อะไร อะไร
เนี่ย
เออแมวไอ้เหี้ยสไนขึ้นมา
ได้ใช้เนี่ยสไน
พี่บอสไม่ ไม่เหมือนคำพูดเลยว่ะขอให้สไนเราไม่เอาโคตร
เอ้ ยยิงผม
ตัวนั้นน่ะ
สไนแรงเว้ยไม่ใช่สไนไก่
สไนไก่เดี๋ยวเอสเฮ้ยเอสพีดี
ไหน
เดี๋ยวผมจับเองพี่
เอามานี่เอามานี่
ไม่พี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆพี่อยู่นิ่งๆ
โอ้ตึกใหญ่มันโนเนียยังวะ
ต่อกูเห็นแล้วมานี่
มันมันเดือดกันจังวะแถวเนี้ยอุ้ยเหี้ยเหลือสิบกว่าคนแล้ว
ตึกใหญ่แม่งอย่างนัว
เฮ้ยเชี่ยเหลือสิบสองคน นั่งมา
โคตรไวอ่ะ
สงสัยวงอยู่กับเราเนี่ยเลยวะเฮ้ย
ใช่พี่วงอยู่แถวนี้แหละ
มันยิงกันตึกใหญ่
เอออยากได้แชมป์เปล่าสไนมานี่
<laughs>
โอ้เกินไปว่ะ
เรียกร้อง
อันเป็นการขู่เข็นจิตใจจำคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท
โอ้ย
อันนี้รู้หรือมั่ว
มั่ว
มั่ว
อ่า
ไม่รู้กูจำคุกอย่างเดียวอะ
ตัวจำคุกอยู่แล้วภาคผู้เยาว์
เออถูกต้องว่ะ
ถูกต้องโอ้โห ไม่เหมือนไม่เหมือนครูแถวไอ้ที่ออกข่าวอะ แม่งมีเมียมีลูกอยู่แล้วไปชอบเด็กอายุสิบเจ็ดโดนไปซะห้าสิบสองปี
เหมือนเหมือนพี่บอสเลยอ่ะ
โอ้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 โดนไก่ยิงเหรออยู่นี่อยู่นี่
อ๋อ
เย้แล้วไก่ยิง พี่ก็เล่นมันดีไก่อ่ะ
ลอยหนาวสั่นเลยมึง
รู้สึกว่ากูจะโดนล็อก
มันชาร์จแล้วมันชาร์จแล้วพี่
โอ้ยเป็นไงล่ะมึงไอ้เหี้ย
นี่ไง
นี่ไงล่ะมึง
อุ้ย มาจิทุยดิ
นี่ไง
ตัว
มาจิทุย
ตัวลานวงการ พี่กูระดับตัวลานวงการแล้ว
รันวงการ
เฮ้ยร้านแล้ววะ
การไฮโลอ่ะ
วงการไก่
คือพี่ตัวก๊อตอ่ะถ้า แปลเป็นภาษาไทย
ก็ซิล่า
ก็อดซิลล่าหน่อย
ถูกต้อง
เยสโอโอเอ็มจีเอ็กมาว่ะ เออมึงอย่าปากดีควายโง่
อะไรวะ
อะไรวะ โอ เอ็ม จี เอ็กซ์ คืออะไรวะ
ให้มันรู้ได้ไงวะ
พี่บอสไงมันพูดดีกับพี่บอสมันอยู่แกน โอ เอส ซี จำได้จำได้
ทำไมอยากแตกวะถามไหมเนี่ย
มันที่ ตามหัวพี่บอสอ่ะตามหาพี่บอส
กูอยากรู้ว่าแค่เราดังเรื่องอะไรครับ โอ้ยเหี้ยยืนอยู่หน้ากูม็องไม่เห็น
เย ด
ว่าไหนวะ
ไอ้เหี้ยมันยืนยืนเก็บของใน market ผมหาไม่เจอ
ยืนชิวไง
เออไอ้เหี้ยพอกูมันพอมันวิ่งกูเพิ่งเห็น
ไอ้มาริบานนี่หว่าที่ตัวกูยิงแตกเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยเนี่ยมันใครวะเนี่ยไอ้เกาะที่บ้านเลยเนี่ย
มันอยู่ในแกนนั่นแหละมันตัวแพทเทิร์นพี่มันคนละชื่ออยู่แล้วกับไอ้ตัวที่เล่น
โคตร ของโคตรฟูอ่ะกูบอกเลย
อย่าไปหัวซานพี่พี่ด่ามันแค่ควายพอ
ฮะ
เออ
อ่าใช่วงอยู่กับเราพี่เพราะว่าวงมันอยู่แถวนี้แหละคนอยู่แถวนี้
เพราะว่าช่วงนี้กล้องมันรันวงการอยู่เลยมันครบมาก
เราอยู่ใน market นี่แหละชิล
ชิวแล้วนะ เอาไปเอาไปใครยังไม่มีอะไร เอาไป
เอาลูกกระสุนไม่เอาปืนเฮ้ยลูกกระสุน
โอ้โหผมมีสองแม็กพี่ก็ยังปล้นผมอีกเนาะอ่าไปคนละแม็กเอ๊ะคีสามหกเหรอผมมีสองแม็ก
ตำรวจตำรวจมีตำรวจ
อยากได้เอเค ว่ะ
เฮ้ยไม่ดีกูว่ะเฮ้ย
มี เอ เค เปล่า
ในตำรวจมีนะ
มี เอ เค ผมเล่นเปล่า
โอเคเหรอ
มีแต่เอไม่มีแม็กอะ
เอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยเอาไป
เนี่ยมี เนี่ยเอเค
เอ เค เอ็ม อ่ะ
โอ้โห
ไม่ไม่มีเอเคสิบห้าครับ
เอาแม็กดิพี่เอาแม็ก
เอเคสิบห้าพี่มี
มาเอามาเอา
สี่
เนี่ย
มา
ห้าสี่ห้า
เติมแม็กก็ยี่สิบไปเร็ว
อยู่ไหน ใครเล่น จี สามหกปะ
พี่วัด
พี่บอส
เอาไปแม็กแม็กแม็ก
อ่ะ แม็กแม็ก จี สามหก
เฮ้ยมียาให้ป่ะไอ้น้อง
จะบอกว่ามีติดตัวอยู่สองอัน
โอ้พี่ มีเป็นเหล็กเขียวพี่เอาไหมสามอัน
อย่าบอกกูว่ามีมีสักอันเลยเฮีย
ผมมีแอนตี้อันหนึ่งเพนอันหนึ่งอ่ะ
เอาไปสามอันเอาไปสามอันนั่น
เออ
นี่นะ นี่นะแบนเดด
ไปอีกเอาไปอีกอย่าเพิ่ง
สามอัน
มันเดทเยอะก็ดอกมาก็ได้พี่
เฮ้ยมีคน
นะ สวย
ก็หรอเกือบ
เยส
อุ้ย
ตาย
โคตรเอา
แตก
น่าเคสไตล์พี่บอสไม่เก็บว่าเดินผ่านทำไมอ่ะ
โอ้ยปวดแขน เออ
วงมันอยู่กับเรา
เฮียเดินมาจู้หน้ากู
ฮะอะไรคือเดินมาจูวะใครอยากเอยใครยังไม่มีสโคปเทพพี่
พี่พี่พี่
อ้าว
ผมต้องใช้หรอกไอ้เหี้ยยิง
ว่าพี่ว่า
พี่บอสเล่น
ไก่
จี สามหก จะเล่น จี สามหกจริงไหมเนี่ยแต่บอส
ฮะ
จะเล่น จี สามหกจริงไหมเนี่ย
เออ
นี่พี่บอสมาเอาหมวกนี่ไป
อืมอืม
ผมไม่เอาหรอกหมกไก่ฮะ
หมวกไก่วะตา
เป็นไงล่ะไอ้ควาย
เฮ้ย
แดกไปดิ
มันเป็นแผนลวงไอ้หนุ่ม
เหี้ยยิงกูแต่ไม่ได้แดกโทษทีเถอะ
ดูดทะลุกำแพง
เออตัว
กูจุกยา
ตัวล็อกตัวล็อกกูดีว่างั้น
ดูดทะลุกำแพง
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเอาไปอย่าเอาไปกูโดนละนี่โดนแม่งเลยสัตว์
ดูดทะลุกำแพง นี่ไงหิวของไงเข้ามาหิวเข้ามา
โอ้กูไปแล้ว ตัวตึงตัวตึงกูยืนอยู่ไม่ต้องกลัวน้องชาย
เฮียยืนวัดเลย
เฮ้ยเหลือสามตัวเองนี่
เฮ้ยขอยาหน่อยขอยาหน่อย
มีแต่แบนเดดเหรอปะ
เอามาไหนเหี้ยช่วงนี้ของขาด
อ่ะ
เอาไปหมดอะช่วงนี้ยากจนอะเอาหมดอะ
อยู่ในของขาด มีแบนมีแบนเดดใหม่ไหม
อุ้ย
อุ้ย
เย็ด
อุ้ยอุ้ย
เฮียระเบิด
ไอ้เหี้ยแม่งปาระเบิด
อุ้ย ห้าวมันห้าวไอสัตว์นี่อย่าปากแตกมองดูแล้ว
นี่อย่าบังไป
เฮ้ยมาแล้วพี่อยู่นี่อย่างงี้อยู่งี้อยู่นี่ อยู่นี่เลย
พอไหมไหมไอ้เหี้ยกูห้าวโดยจังหวะเนี่ยบอกให้
โอ้ยสะกิด
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาไอ้เหี้ยกูตัวแตกไอ้สัตว์
อ่ะจะแตกแล้วนะจะ
มืดมืด
แตกไปดิควาย
กล้องมืด เย็ด
หมดยังวะ
ไม่รู้กูกูหิวตอนเนี้ยหิวยา
เออขอยากูขอยา
เฮ้ยออกมันออกเฮ้ยไหนดีเก็บดีเก็บดีเก็บดี
ยาหน่อยยาหน่อยยาหน่อยเฮ้ยยาหน่อยเฮ้ย
เก็บเลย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 
เก็บหน่อยล้มไปเฮ้ยล้มไปล้มดิ
เฮ้ยเหลือสองตัวเหี้ยเหลือสองตัว ใครยาเยอะๆก็แบ่งกันด้วย เดี๋ยวพี่โอ๊ตกูชิวจังวะ
กูกลัวจะโดนสไน
เฮ้ยขอไอ้นี่ยาธรรมดาไหนยาธรรมดา
ยาอะไรวะยาธรรมดา
เป็นเด็ดอะ
ยา ยาธรรมดา
นี่เมา
เลือดไหลเร็ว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 
นี่ใครยาเยอะๆแบ่งด้วยนะ
โหแม็กโคตรเยอะ
พี่โอ๊ตกูแหลมไปไหนคนเดียวนะ
ไอ้พี่มาดักตรงรถนี่พี่นอนอยู่รถกระบะเนี่ย
โอเคพี่
ทำไมอะไม่เคยเห็นรถกระบะเหรอ
เฮียเหลือสองตัว
พี่ไม่เคยเห็นรถกระบะเหรอพี่
ยานโอบัก
สองตัวเองให้มันอยู่ตรงไหนวะ
บนสะพานเจอเว้ย เชิญขึ้นไปดูอาจจะโดนจุกหัวแตกก็ได้
อยากเก็บ airdrop มาก เราจะได้สมัย
เฮ้ยนี่พี่เก็บแล้วเนี่ย ถ้าแตะถ้าพี่แตกแสดงว่ามีคนแค่นั้นแหละมึงมันเลย
โอ้โคตรดีเลยพี่ โคตรทำตัวไม่มีประโยชน์อะ
เออล่อตีน กูได้มุมเล่นละมุมเล่นที่โคตรดี
พี่เสียสละให้เลยนะเว้ยมาเก็บ airdrop นี่
ใช่เหรอวะ
ใช่ครับ
มันหิวอะเฮ้ยมันหิวอะ
เออ ให้พรีเมียมน้ำเงินตัวนึง
หิว หิวก็คือหิวอะพี่
ไม่ไม่พี่เสียสละอย่าพูดในทางที่ไม่ดีให้พี่ เอาเย็ดเช่
อะไร
ปืนพก
ของดีเมืองสุพรรณ
รอมันกันไอ้เหี้ยมีอะไรหรอก เออหาแม็กเอเคมั่งแม็กเอเคอะเพียบเลยเนี่ย
ดีเอ็ก
เอาดิพี่เดี๋ยวมา
ดี เอ็ก สี่อันยังไม่ได้คอร์สอีกเลยพี่
โอเคพี่ เว้ยพี่โอ้แบ่งบ้างดิผมไม่มียา
เอาดีเอ็กไป เออ ดี เอ็ก นี่โคตรเยอะเลยไอ้เหี้ย
เออเอาดีมาแบ่งมาดิ
มันตอบมาให้แต่ ดี เอ็ก อ่ะ
มาแบ่งหน่อยมาแบ่งน้อง
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ ไม่ได้ขอด้วยเหี้ยกูบังคับ
มันอยู่บนตึกใหญ่ป่าวะ
นั่นแหละดูทรงเนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยมันอยู่ตรงไหน
นี่ไงอยู่นี่ไงจะตายมันจะตาย
โทษทีเถอะกูห้าวโทษทีเถอะกูตัวเปล่า
ตายมันตายเนี่ยมันต้องอยู่แถวนี้แหละมันต้องอยู่หน้านี้แหละ
เดียวตัวเดียวตัวเดียวลุมลุมลุมประชาทัน
ไหนมันมีเรื่อง
ไหน
แตกแล้ว
ตัวกูเยอะโทษที
เห็นมันวิ่งมาตัวเดียว เรียบร้อยเหลือตัวเดียวเอ้าไอ้เหี้ยนี่คนละตี้แล้วเนี่ย <laughs> ไอ้นี่คนละตี้แล้วนี่
เปิด
อ่า
ตัวยาว
ใสๆ
เรียบร้อย
แบ่งมา
เหี้ยชนะใสๆ
หนึ่งต่อสี่ ไอ้ขอยามันดีขอยามันดียาหมด
ตัวยาวแบ่งบ้าง
นี่กูนอนกลางถนนเลยมันยิงเลยนี่
แล้ว
นี่รอเลยนี่
ตัวตัวเดียวตอนไต่ก็ตายหามาแล้วมั้งเนี่ย
ถ้ามันเก็บหมดสี่ก็
โอ้โห
เทพเกิน
กูเลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ย
แม่งหล่ออ่ะจริงๆแม่งหล่อเกินแหละ
กูยอมอ่ะ มันน่าจะรู้แล้วว่าเราอยู่ตรงเนี้ย
ใช่ มอบเถอะ
ไว้ซีหนึ่งอ่ะ
แต่ว่าถ้าเราวิ่งโง่ๆโล่งๆสี่ตัวนี้มันแอบมุมยิงเราเราตายหมดนะ
ไม่เด็ก
สี่คิว ก็อาจจะเป็นห้าคิว
เฮ้ยเผื่อมีสะดงสไนด์ ผมเผื่อไม่กลัวอยู่ตึกใหญ่วะตัวเดียวเนี่ย
ที่นี่แม่งแหลมมาตัวเดียว ไม่เหลือพรีเมียมน้ำเงินจริงๆด้วย
ไอ้พยาบาลยาโคตรเยอะเลยวะกูจะเก็บไปทำไมวะ
โอ้ยกูโคตรชิว ผมยาไม่ค่อยมีอะพี่
เหมือนมาฟาร์มของ เหมือนพี่กลัวเอ้ยวงอยู่ทางโน้นโอ้ยวงอยู่ตึกไอ้เหี้ยมันอยู่ตึกก็จบเลยนะ
เออมันน่าจะอยู่ตึกแหละเข้าพร้อมกันนะได้อยู่
ถึงแต่ว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่วิ่งโง่ๆโล่งๆเลยนะ มันน่าจะเล่นเป็นอยู่หรอก เวลสามร้อยสิบ
เฮ้ย เสียงใครเดินวะ
ไม่ไม่ใช่ผมแหละอยู่นู่นแหละทางนั้นอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเรา เจอมาโคลูด
ได้เอ๊ะ
ตัวเจอน่ะทำไปเล่นไป
ไม่มียาไอยอยากได้ยาวิ่งมานะ
ถ้าตรงนี้ไม่มีก็อยู่บนตึกอ่ะมีแค่นั้น
อยากได้ยาน้
รู้เสียงไม่สะท้อน
เฮ้ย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 
ำอยู่ตึกใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
อ้าว
อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซะแบบ
โอ้กู ออกที่ยิงวัดได้กูยิงแล้วเนี่ย
เออเฮ้ยไม่ไงเนี่ย
น่าจะอยู่ตึกแล้วมันไม่มีที่อื่นแล้ว
ยาโคตรเยอะไอ้เหี้ยใครไม่มียาวะ
เอาผมผมผมยาไม่ค่อยมี
เออเอายาวดิ
ก็บอกอยู่ ก็บอกอยู่ไม่ค่อยมียาเออไม่ฟังเลยเฮ้ย
หิวหิวยาเนี่ยไหนยาไหน
โอ้อย่าปากดีอย่าปากดี
ไหนเอายากระปุกมาดิ
บอกใครวะ
ขอยาหน่อยพี่
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว
ขอยากัน
เอาไปเอาไป
ไม่เก็บไอ้ดอกอีกสักลูกก็ล่ะ
ไปดิ
หิวเก็บดิสได้ไหมเนี่ย ไม่อยู่ตึกใหญ่แหละผมว่า
ยิงผีฮาเลย
มึงเอาที่หนึ่งไปเฮ้ยไอ้เหี้ยถ้ามึงจะใจขนาดไม่ยอมออก
ระวังมันดักลูดนะเดินรวมๆกันนะ
งั้นผมไปเก็บไอ้ดอกนะ
ไปเลยไปเลย
พี่มันระวังมันลูด
สรุปว่าไง
เฮ้ยเจอ วี เอส ไอ้เฮ้ย
เฮ้ย วี เอส
เอ เอส เอ เอส
อ่าเออ วี เอส
วัดวงสุดท้ายนะงั้นเรารอวัดวงสุดท้าย
แม่งเนียนข้างบนเปล่าวะ
เนี่ยตอนเนี้ยมันนั่งดูแล้วหัวเราะไปเนี่ยกูแล้วแล้ว ตัวทีเออกูขึ้นบันไดเฮ้ย เออกูจะโดนล้อกูขึ้นบันไดเนี่ย
อยู่รวมๆกัน
กูแหลมด้วย
เฮ้ยมอบเถอะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูตก
เฮ้ยมันพูดแล้วใครเปิดไม่พูดวะ
ผมผมผม
ลองลอง ดูวงนี่โอ้วงอยู่กับผม
โอ้โดนปืนกลตอนทางไกลก็แตกแล้วไอ้เหี้ยเชื่อกู
แอบอยู่ไหนวะ หนีดีกว่าไปอยู่ตรงนี้
โอ้เจอแล้ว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 อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไหน
ไหน เออ
ไหนวะอ๋อ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิง
เออนั่นแหละ
อย่าเพิ่งยิง
ทนายสายจุกทนายสายจุก
ชิวๆสบาย
มันไม่ใส่จุ๊บ
กูขอเก็บ airdrop ก่อนเพื่อได้ snipe โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูลงไปยิงไก่เอง
ไปไปพี่ไป เราดูให้
ตรงนั้นเหรอ
แล้วไงมันยิงผีหน่อยใช่ไหม
ๆผมผม
เอาพี่ขอโทษพี่มั่ว
เย้ยกูจะเชื่อพี่กูได้ไหมเนี่ย
จริงปะเนี่ยผีปะวะ
ใช่เอากูจะโก้มึงทำไม ไปพี่วะเข้าเลยเข้าเลย
เออจริงจริงจริงอยู่นู่น
เข้าเลยเข้าเลย
นู้นนู้นเออสวยแม่เลยตัวโดนกูดิ
อ้าว อ้าว ทำไมงั้นอ่ะ
โกน
หมดไปดิเห็นไหม
โกนยิง
ทำไมเลือดตกตายอ่ะ
จุดหัวจุดหัวพี่เข้าหลังหน่อยเข้าหลังหน่อย
กล้องยิงฟรีกล้องหลัง airdrop กล้องหลัง airdrop
อ้าวเรียบร้อยชิบหายละชิบหายละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ชิบหายละ
พี่ อ้อมซ้ายอ้อมซ้าย
ชิบหายละ
อ้อมพี่บอสอ้อมไปแล้วอ้อมไปอ้อมไปข้างหลัง
อุ้ยพี่พี่กูออกวงด้วยนะประเด็น
เอาวงมายิงอ่ะ โดนล็อกขวาไว้
อ้าว
อ้าวอ้าว
เหี้ยเอ้ย
อ้าว ความกดดันตกไปอยู่ที่พี่โอ๊ตเฮ้ย
เฮ้ย
โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
โดนมันออกซ้าย โดนยิงฟิโอโดนยิงได้ มึงมึงชะล่าใจไปดิ
สวยเกือบไปมึงเกือบไป
สวย
ไอ้กูไม่ได้แพ้กูบอกให้
เออกูอ่อนให้เฉยอยากให้มึงหนึ่งหนึ่งแค่นั้นแหละ
อ๋อโอเคอย่าเกือบไปเกือบไป
<laughs> ใจหายแวบเลยสัส
ใจหายแวบเลย
ไม่มันยิงกูไม่โดนสักนัดเลยอ่ะ
โอเค จบเกม